สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบ เรื่อง ข้างในความว่างไม่ว่าง ข้างในความมีไม่มี ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ขอกราบองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณต่อองค์เดิมของทุกท่าน ขอยอมรับผิดต่อองค์เดิมของทุกท่าน พวกเราอยู่ในความว่าง ว่างไม่ว่างคืออะไร ความว่างก็คือแก่นแท้ของพวกเรา ไม่ว่างก็คือมีไม่มี ข้างในคือมีไม่มี ถ้าเป็นความมีก็จะตีกัน ทำไมตีกัน ถ้าพูดแบบหยาบเรียกว่าผีตีกัน อะไรเรียกว่าผีตีกัน ก็คือพวกเราจำเสียงและรูปลักษณ์ของคนอื่นไว้ในอัตตารับรู้ ถ้าเธอไม่จำไว้ในอัตตารับรู้ เธอจะตีอย่างไร ดังนั้นสภาวะทั้งปวงของชีวิตอยู่ที่ความจำในความว่าง การมองก็คือความจำ เธอคือใคร ตัวฉันหรืออัตตาคือราชาจดจำ อัตตาคือราชาจดจำ อัตตาคือราชาใจ อัตตาคือเมล็ดพันธุ์ความจำ เมล็ดพันธุ์ความจำคือเสียงและรูปลักษณ์ พูดให้ทะลุปลุกโปร่งหน่อย ก็คืออวิชชาตีอวิชชา อยู่ที่การยึดมั่นถือมั่น อยู่ที่จิตละโมบ อยากได้อยากเอารูปลักษณ์นั้น ยุ่งกับนามและรูป ก็คือล้อมตีกัน ตีกันอย่างไร สิ่งแรกที่เธอต้องรู้ก็คือ เธอต้องเอาลักษณะของบุคคล เรื่องราว วัตถุภายนอก จำเข้ามาไว้ในอัตตารับรู้ก่อน เมื่อจำอยู่ในอัตตารับรู้ อันแรกก็ตีอัตตาก่อน อันที่สองก็ตีสิ่งที่อัตตารับรู้ อันที่สามก็คือสิ่งรับรู้ตีอัตตา เกิดเกิดไม่หยุด ทั้งหมดล้อมตีกัน ดูสิ คนเราน่าเศร้าไหม เช่น การทำสงครามก็ล้อมตีกันไม่ใช่หรือ เพราะเขาต้องเอาเสียงสำเนียง รูปลักษณะบุคคล เรื่องราว วัตถุภายนอก จำไว้ในอัตตารับรู้ แล้วก็ตีกัน ตีกันในความว่าง ใครตีกัน ความจำตีกัน เสียงและรูปลักษณ์ อวิชชาและการยึดติดอยู่ในความจำ เสียง รูปลักษณ์ ความโลภ โกรธ หลง ข้างในตีกัน ตีนานแค่ไหนแล้ว ตีกันเป็นอนันตชาติแล้ว เป็นเคราะห์ภายในความว่าง อะไรเรียกว่าเคราะห์ภายในความว่าง ก็คือล้อมตีกัน เพราะฉะนั้นอนันตชาติมา พวกเรารับเคราะห์ภายในความว่าง เป็นเรื่องเศร้า เรื่องเวทนา เพราะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจข้างในความว่าง ไม่ว่าง ข้างในความมี ไม่มี ข้างในความว่างที่ไม่ว่างคือมีไม่มี ข้างในความมีที่ไม่มีคือว่างไม่ว่าง สิ่งเหล่านี้แยบยลอัศจรรย์ไร้ที่เปรียบ ไม่ใช่มาจากการอ่านหนังสือ การฟังเสียง ไม่ใช่มาจากการมองรูปลักษณ์ สิ่งเหล่านี้อยู่ในความว่าง ต้องแจ้งตื่น ต้องเข้าใจทะลุปลุกโปร่ง รู้แจ้งลึกล้ำ ต้องเห็นชัดเจน เข้าใจแจ่มแจ้ง ถึงโฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง อนันตชาติมาพวกเราไม่เข้าใจ เพราะมีอวิชชาปิดบัง มีความทุกข์ เศร้าอาดุล อนันตชาติมา พวกเราอยู่ในความเข้าใจผิด พวกเราคาดเดาในความจำ อนันตชาติมาล้วนอยู่ในความโลภโกรธหลง อนันตชาติมาล้วนอยู่ในการแบ่งแยก อยู่ในพันธนาการ เธอคิดดู เมื่ออยู่ในผลกรรมสนอง ก็ไม่มีอิสรภาพ ต้องไปเกิดอีกตามผลกรรมสนอง ตามเงื่อนไขของสิ่งที่อัตตารับรู้ แน่นอนต้องไม่ห่างจากสิ่งรับรู้ ข้างในสิ่งรับรู้คืออะไร คือเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์ตีกัน เสียงและรูปลักษณ์ของฉันตีกับเสียงและรูปลักษณ์ของเธอ นี่ก็คือล้อมตีกัน ดังนั้นพวกเราจึงมีชีวิตที่น่าเบื่อหน่าย ชีวิตคนเหล่านี้น่าสงสาร ชีวิตคนเรานี้น่าเศร้าสลด ชีวิตคนเราทุกข์เจ็บปวด เพราะว่าพวกเรายึดติดรูป ยึดติดลักษณะ คิดว่าสิ่งที่มองเห็น สิ่งที่จำได้เป็นของจริง เหล่านั้นมันคือมีไม่มี ดังนั้นข้าพเจ้าจึงบอกกับทุกท่านว่า อะไรเรียกว่าว่างไม่ว่าง ไม่ว่างที่อยู่ข้างในความว่างเรียกว่ามีไม่มี ไม่มีที่อยู่ข้างในความมีเรียกว่าว่างไม่ว่าง มันคือหนึ่งแก่นสองด้าน เป็นหนึ่งไม่ใช่สอง ฟ้าดินเป็นหนึ่งไม่ใช่สอง พวกเราทำจนกลายเป็นสอง มีคู่ปรปักษ์ ยุ่งกับนามและรูป ต้องการมีชื่อเสียง เหลือชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ เหลือชื่ออะไรไว้ มันยังอยู่ในการเกิดการตายไม่ใช่หรือ ยังอยู่ในการเวียนว่าย ยังอยู่ในการต่อสู้ ยังตีไปตีมา ล้อมชกต่อยกัน คนเราไม่รู้สิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ รู้จักแต่สิ่งที่มีรูปลักษณ์ ดังนั้นเขาจะคิดเพ้อเจ้อ ความทุกข์ของคนเราอยู่ที่คิดเพ้อเจ้อ ฟุ้งซ่าน คิดมากมายใหญ่โต คิดไว้สวยงาม คิดจนสุดท้ายตนต้องสร้างความทุกข์ขึ้นเอง พันธนาการ เพราะล้วนต่อสู้กับตนเอง เป็นอนันตชาติแล้ว ทุกการกระทำ ทุกความคิด ทุกสภาพล้วนทำตัวเอง เพราะเธอทำไม่สมบูรณ์ ไม่เมตตา ไม่มีภาวะดั้งเดิมที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ยังมีอีก ก็ต้องจัดการตัวเอง คนแรกจัดการตัวเอง คนที่สองจัดการผู้อื่น ผู้อื่นก็จัดการตัวเองอีก ทั้งหมดอยู่ในความว่าง พวกเราจัดการผู้อื่น ผู้อื่นอยู่ตรงไหน อยู่ในอัตตารับรู้ ฉันรักเธอ ฉันเกลียดเธอ ฉันแค้นเธอ ฉันเข้าใจเธอผิดมาก อยู่ตรงไหน อยู่ในอัตตารับรู้ เขาจำเสียงและรูปลักษณ์ของเธออยู่ข้างในแล้ว สภาวะของฉันต่อความคิดของฉันทั้งหมดจำอยู่ในอัตตารับรู้ อัตตารับรู้ของฉันตีอัตตารับรู้ของเธอ อัตตารับรู้ของเธอตีอัตตารับรู้ของฉัน นั่นก็คือทำสงครามกันในความว่างใช่ไหม พวกเราทำสงครามกันที่ไหน ลูกระเบิดของพวกเรา ปืนกลของพวกเรายิงกัน ใครสู้กัน อยู่ข้างในความว่างล้อมรอบตีกัน คนเราไม่รู้ น่าสงสาร เพราะเขายึดติดนามและรูป ยึดติดรูปลักษณ์ปลอม เขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือมีไม่มี เป็นสภาพของกรรมสนองอย่างหนึ่ง เป็นเคราะห์ภายในความว่าง เขาเอาอะไรไม่ได้เลย ความสูงส่งของชีวิต คุณค่าของชีวิต ความสุขของชีวิต ความสมบูรณ์ของชีวิต ชีวิตต้องหลุดพ้นจากการพันธนาการของความทุกข์ ความกัดกลุ่ม หลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย หลุดพ้นจากการถูกหนอนกิน ถูกไฟเผา พวกเราต้องหมุนออกจากสภาพเหล่านี้ เพราะพวกเราทำสงครามกันอยู่ในความว่าง หมกมุ่นอยู่กับนามและรูป ทั้งหมดอยู่ในอัตตารับรู้ ทำไมเธอชั่วร้ายจัง เหมือนงูพิษที่พ่นพิษร้ายออกมา พิษมันรุนแรงมาก ยกตัวอย่างเช่น เราเห็นเสือตัวหนึ่ง มันดุร้ายอย่างไร มันอ้าปากกว้าง โชว์เขี้ยวที่แหลมคม เห็นภาพแล้วก็คือมันจะกัดกินเธอ นี่แหละใจคน น่ากลัวเช่นนี้ พวกเราต้องฝึกมหาเมตตา มหากรุณา ต้องฝึกให้มีแสงไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต พวกเราต้องฝึกให้แสงผู้อื่น ให้สิ่งดีๆแก่ผู้อื่น ต้องฝึกคุ้มครองปกป้องผู้อื่น ให้ความสุขผู้อื่น เหล่านี้จึงจะเป็นเรื่องสูงส่งที่สุด สมบูรณ์ที่สุด จริงแน่นอนที่สุด มิเช่นนั้นพวกเราก็ฝึกแต่เรื่องต่อสู้แย่งชิง ดุร้ายไม่มีที่เปรียบ โหดเหี้ยมไร้ที่เปรียบ ดูคนไร้ค่าเหมือนดั่งมด เพราะเขามีอัตตาทิฏฐิ ความเห็นส่วนตัว โอ้อวด หยิ่งยโส ใจดุร้ายเหมือนสัตว์ เพราะคิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด ปรากฏออกมา เขาก็ต้องรับผลกรรมสนอง เพราะมันมีกฎแห่งกรรม ทุกอย่างที่ทำลงไปแล้ว ต้องเผชิญหน้ากับมันแน่นอน ไม่ใช่ว่าเธอตายแล้ว เหลือชื่อไว้ สิ่งที่เคยทำไว้จะหมดไป มันไม่ง่ายอย่างนี้ คิดเช่นนี้ก็คืออวิชชา ความไม่รู้ แย่ที่สุด น่าสงสารมาก น่าเศร้าสลด มันต้องมีกฎแห่งกรรมแน่นอน ถ้าไม่มีกฎแห่งกรรม พวกเราก็ไม่ต้องบำเพ็ญแล้ว ถ้าไม่มีกฎแห่งกรรม ตายแล้วก็ไม่มีแล้ว แล้วพวกเราบำเพ็ญเพื่ออะไร ก็เพราะข้างในความว่างไม่ตาย ข้าพเจ้าพูดแล้วว่ากฎแห่งกรรมอยู่ตรงไหน กฎแห่งกรรมอยู่ในความว่าง ตายไม่เป็น เพราะความว่างไม่ตาย เมล็ดพันธุ์ความจำอยู่ข้างใน ข้างนอกคือลักษณะของบุคคลเรื่องราววัตถุ ข้างในคือเมล็ดพันธุ์ความจำ เมล็ดพันธุ์ความจำคือเสียงและรูปลักษณ์ เมื่อข้างในยึดติดเสียงและรูปลักษณ์ ก็คือตีกันไม่ใช่หรือ เสียงและรูปลักษณ์ให้พวกเราใช้ ใช้อย่างแยบยล แต่เดิมมามันคือว่างไม่ว่าง อะไรเรียกว่าว่างไม่ว่าง ก็คือข้างในความว่างไม่ว่าง ไม่ว่างคืออะไร ไม่ว่างเรียกว่ามีไม่มี ข้างในความมี ไม่มี ไม่มีคืออะไร ไม่มีเรียกว่าว่างไม่ว่าง เนื่องด้วยข้างในความว่างตีกัน ความทุกข์จึงตัดไม่ขาด ความกัดกลุ่มไม่จบสิ้น เกิดตายตัดไม่ขาด กรรมตอบสนองไม่หยุด ปัจจัยเกิดปัจจัยดับไม่สิ้นสุด มีที่หมายมากมายนับไม่ถ้วน จึงตีกันอยู่ข้างใน ข้างในผีตีกัน ต้องเอาผีนี้มาแปลเปลี่ยนเป็นว่างแท้แยบยลมี แปลเปลี่ยนเป็นแสงไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต พวกเราก็จะไม่ตีกันอีก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ตีกันแล้ว ชีวิตก็สูงส่งล้ำค่า ทุกคนเคารพยกย่องสรรเสริญเธอ ยกมือไหว้เธอ ไหว้จิตเมตตากรุณาของเธอ ไหว้เธอที่ทำทุกอย่างเพื่อคนอื่น เพื่อเรื่องการเกิดการตายที่ยิ่งใหญ่ของเวไนย เพื่อความสุขของเวไนย เพื่อช่วยเวไนยพ้นทุกข์ไร้กังวล พุทธญาณของฉันสำนึกคุณเธอ อยากเลียนแบบอย่างเธอที่มีมหาเมตตามหากรุณา วันนี้ก็ขอร่วมผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรม และให้กำลังใจซึ่งกันเพียงเท่านี้ สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี